คุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการจัดคอนเสิร์ตจัดโชว์ต่างๆ จากระดับโลกมากมายเลยนะคะ ดังนั้นทางธนาคาร UOB ร่วมกับ The EM District แล้วก็ AEG นะคะ เขาได้จัดทำ UOB Live ขึ้นมาค่ะ เป็นศูนย์รวมความบันเทิงนะคะ ที่ล้ำสมัยที่สุดในอาเซียน และสามารถจุคนดูได้ถึง 6,000 ที่นั่งเลยทีเดียวค่ะ
UOB และ The EM District ประกาศความร่วมมือครั้งประวัติศาสตร์ เปิดตัว UOB Live ศูนย์กลางการจัดงาน indoor ที่ครบครันและล้ำสมัยที่สุดในอาเซียน หัวใจสำคัญของความร่วมมือในครั้งนี้คือการนำนวัตกรรมความล้ำเลิศด้านต่างๆ และความเชี่ยวชาญของทั้ง 3 ภาคธุรกิจมาผนวกไว้เป็นหนึ่งเดียว ได้แก่ AEG ผู้นำด้านธุรกิจความบันเทิงและกีฬาระดับโลก The EM District ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาศูนย์การค้าและความบันเทิง และ UOB ในฐานะธนาคารชั้นนำของเอเชีย มาเสริมความแข็งแกร่งให้กับ UOB Live
ซึ่งเราตั้งใจจะยกระดับกรุงเทพมหานครให้เป็น the hub of entertainment in Asia เลยนะคะ วันนี้เราได้ร่วมมือกับทาง AEG ซึ่งถือว่าเป็นระดับชั้นนำของโลกนะคะ ที่มีศิลปิน มี venue ต่างๆ ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะ ที่เราได้ร่วมมือกันประมาณ 7 ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเราก็จะสร้างทั้งสอง hall อันหนึ่งคือ UOB Live ซึ่งเดิมทีที่ M Live แต่ว่าทาง UOB ได้เข้ามาเป็น naming right ให้กับเรานะคะ แล้วก็สนับสนุนกันเราเป็น partner กัน ส่วน AEG เนี่ยเราจะทำทั้งสอง hall เราจะเปิด UOB Live ปี 2024 นะคะ ต้นปี แต่ว่าจะไปเปิด Bangkok Arena ปี 2026 ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งก้าวครั้งสำคัญในการเปลี่ยนแปลงและยกระดับการนำเสนอความบันเทิงอีกขั้นให้แก่ทุกคน โดย UOB Live เป็นมากกว่าเวทีแห่งความบันเทิง เพราะจะเป็นแพลตฟอร์มอันยิ่งใหญ่ ในการผนึกความร่วมมือให้ประเทศไทย เป็นศูนย์รวมด้านกิจกรรม entertainment ระดับสากลค่ะ